นักท่องเที่ยวนับพันทะลักเที่ยวห้วยน้ำดัง นักท่องเที่ยวนับพันแห่ทะลักเที่ยวห้วยน้ำดัง ช่วงวันหยุดประทับใจกับพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า และทะเลหมอกที่สวยงาม ภายใต้อุณหภูมิต่ำเพียง สิบสาม องศาเซลเซียส นายบัญชา รามศิริ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังว่า เมื่อช่วงเช้าตรู่วันนี้ที่ห้วยน้ำดังอุณหภูมิวัดได้ สิบสาม องศาเซลเซียส มีทะเลหมอกในยามเช้า โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่ห้วยน้ำดังจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ยานพาหนะรวม สี่ร้อยสิบสอง คัน สำหรับที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ปริมาณนักท่องเที่ยวเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอกบัวตองเริ่มร่วงโรยไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งที่เดินทางโดยรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่มากันเป็นทีม ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ทุ่งบัวตอง ก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วไปต่อที่ห้วยน้ำดัง ก่อนกลับเข้าสู่เชียงใหม่ ทางอำเภอแม่แตง ทศพล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน